สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอนจะพาไปเก็บดอกฟันสิงโตพี่น้อง อยู่หลังบ้านนี่ล่ะจ้า ดอกไม้หญ้าดอกหญ้ากำลังบานออกมา โอ้ งามหลายพี่น้อง มีหลายสีมากๆ เลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า ตัวนี้สีเหลืองๆ นี่จะเป็นดอกฟันสิงโตเด้อพี่น้องเด้อ แอนจะเก็บไปเฮ็ดชาจ้า ไปต้มใส่ชาจักหน่อย เพราะว่าประโยชน์ของเขานี่ก็ที่แน่ๆ ก็คือแบบว่าเขามีสารเฮเลนินแหมพี่น้อง ที่จะแบบว่าบำรุงเรื่องของสายตา แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนพี่น้อง แล้วก็วิตามิน B2 พี่น้อง ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อพี่น้อง แล้วก็ซ่อยในเรื่องของผู้ใดนอนหลับบ่สำบาย นอนหลับบ่เต็มที่บ่เต็มอิ่มจั่งซี้แหมพี่น้อง เขาก็ซ่อยได้พี่น้อง แล้วก็เป็นเรื่องของแบบว่ายามกลางคืนจั่งซี้ เฮาแนมเห็นแล้วมันแนมเห็นบ่ชัดจั่งซี้แหมจ้าพี่น้อง มันก็ซ่อยได้อีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ พี่น้อง ก็ช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดี แต่ว่าเฮาก็อย่ากินหลายพี่น้อง เฮาก็กินมื้อละแก้วส่ำนั้นล่ะจ้า
ฮะ อ้วนตุ๊อ้วนตุ้ย สิไปไสล่ะน่ะ ฮะ
การขยายพันธุ์ของเขาก็จะเป็นนี่พี่น้อง ยามเขาดอกเหลืองแล้วเขาจะบาน เขาก็จะมีแตกเม็ดน้อยๆ จั่งซี้พี่น้อง ยามลมพัดมา หรือเฮาไปเป่าจั่งซี้ ลมพัดมาจั่งซี้พี่น้อง เขาก็จะลอยไปตามอากาศ เขาก็เกิดได้ง่ายพี่น้อง เป็นวัชพืชที่แบบว่าทนทานและมีประโยชน์พี่น้อง ขนาดผึ้งเขายังมาเอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ เขาเก็บไว้ตรงขาเขาสีเหลืองๆ น่ะพี่น้อง ดอกไม้ป่า ดอกหญ้าป่าพี่น้อง กำลังขึ้น โอ้ย งามคักงามแน่ ตัวนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆ พี่น้อง ถามแฟนว่า เธอว่ามันกินได้บ่นี่ ว่าซั่น เพิ่นว่าบ่ ว่าซั่น ฉันคิดว่ามันกินบ่ได้ดอก เพิ่นว่า เออ บ่เป็นหยัง บ่กินก็บ่กิน ถาม ก็คือยังว่าล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่แม่นผู้แบบฮู้ทุกส่งทุกเรื่องจั่งซี้แม่นจ้า แต่ว่าเมียนี่ก็อยากจะสรรหานะ ของปอกของป่า แต่ว่าแอนก็บ่ได้กินทุกสิ่งทุกอย่างเด้พี่น้อง แอนก็ เฮาก็เรียนรู้ไปพี่น้อง เพราะว่าเฮา มันบ่มีคืออย่างบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อากาศดีดีพี่น้อง ก็ถือว่าฮ้อนคักไปก็ยังพี่น้อง แต่ว่าอากาศมันดีกว่าปกติที่ระยะเวลาที่ผ่านมาพี่น้อง มีแสงแดด โอ้ย เป็นตาย่างดีคือย่างเล่นพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยชวนลูกชายกับลูกสาว ลูกสาวนี่บ่มาดอก อยู่เทิงเฮือน เพิ่นว่าเพิ่นปวดท้อง พามาเบิ่งพี่น้อง ข้อยเสียดาย มันบ่แม่นต้นผักกูดแหมพี่น้อง มันเป็นต้นเฟิร์นพี่น้อง แต่บางคนเพิ่นก็กินเด้พี่น้อง แต่ว่าก็คือยังว่าแอนก็มีความเป็นภูมิแพ้ในตัวเองเจ้าของอยู่แล้ว ก็เลยบ่กล้าตัดสินใจที่จะกินจั่งซี้แหมจ้ะ
เขาก็บินของเขา ลูกเขาก็
ลูกชายข้อยไปนั่งซิงซ่าพี่น้อง ข้อยละสงสารกิ่งไม้ มันสิหักบ่ ไอ้ปุ่มปุ้ยสองของข้อยนะ แก้มยุ่ยๆ นะ ม่วนของเขาล่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นอากาศที่ดีมากๆ เลยพี่น้อง อันพ่อใหญ่เพื่อนบ้านเพิ่นก็กำลังย่างมาพอดี เพิ่นก็มานั่งคุยกับแฟน เพิ่นกำลังสิย่างขึ้นเขาล่ะจ้ะ เฮือนข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวก็ย่างเล่นของลาวทุกมื้อเด้พี่น้อง ย่างขึ้นเขาย่างเล่นแหม เพิ่นน่ะ ฮ้อน แล่นเล่นส่ำนี้ก็ฮ้อน ก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว ได้เวลาออกกำลังกายแล้วพี่น้อง มันเป็นอากาศที่แบบเฮาโหยหามาโดนจั่งซี้แหมพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นอากาศที่เยือกที่เย็นผ่านมา 3-4 เดือนน่ะ 5 เดือนน่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องการแสงแดดมากๆ น่ะพี่น้อง นั่งชิงช้าเล่นไปแล้วพี่น้อง โอ้ย งามคัก ทิวทัศน์ แสงแดดเป็นว่าเป็นอะไรที่แบบอบอุ่น แบบมันพ้อแดดแหมพี่น้อง แต่ว่ายาม เดี๋ยวถ้าเบิ่งยามมีแดดหลายๆ ก็สิจ่มว่าฮ้อนอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังพอดีแล้วพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า ลองชมบรรยากาศ
อันนี้ต้นอะไรนะ
งาม เนี่ยจ้า ตัวนี้ก็คือยังแบบเป็นผักคล้ายๆ ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่ง
กินได้ใช่ไหม
จะมีรสชาติเปรี้ยวพี่น้อง เขาจะเอาไปเฮ็ดสลัด ก็มีประโยชน์พี่น้อง วิตามินซีหลายจั่งซี้แหมจ้ะพ่อเพิ่นว่าซิมๆ
ลองดู
พะนะ
ได้ มันจะ
พ่อเพิ่นก็ซิมแล้วล่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยว
ก็ซิมๆ เด็กน้อยพี่น้อง บ่มักดอกแนวจั่งซี้ เอ้ย ถมถิ่มซะแล้ว ฟ้าวถมถิ่มมาแล้ว เออ ส้ม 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 ส้มเพิ่นว่า
เปรี้ยวไหม
ก็สิพาย่างไปเบิ่งสมุนไพร เออ บ่แม่น ผักป่าพี่น้อง ผักป่าต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบต้นหอมป่าพี่น้อง เฮาสามารถเอาไปคั้นส้ม หรือว่าเอาไปเฮ็ด หั่นใส่พวกต้มพวกหยังสิได้หมดพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าต้นหอมป่าพี่น้อง ก็จะขึ้นทั่วไปเลยพี่น้อง เพราะว่าเม็ดเขาก็สิเป็นแบบเม็ดคล้ายๆ แบบมันเวลายามลมมา เวลายามอันพัดไปจั่งซี้ เขาก็จะขึ้นได้ง่ายพี่น้อง เต็มอยู่จ้า แต่ว่าอันแอนก็บ่ได้เก็บไปดอกพี่น้อง เพราะว่าคือยังว่าแอนก็ ตัวตนแอนก็บ่แม่นว่าแบบ 100 เปอร์เซ็นต์ร่างกายจั่งซี้แหมพี่น้อง
กินเป็นยังไง
เฮาก็เลยแบบ
เออ
บ่กล้ากินเต็มที่
มันก็กินกระเทียมเล็กน้อย
แต่ก็มีผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไปเฮ็ดโลด น้ำปอกน้ำปลา เจ้าไปหาเก็บเอาโลด มันประหยัดได้ อันคาบอันสามสี่คาบนี่เฮาได้พุ้นเด้พี่น้อง เฮาเอาไว้ยามผู้ใดมักกินแบบคั้นส้มจั่งซี้ เฮาไปหาเก็บนำป่าพี่น้อง เฮาก็สิประหยัดไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้ก็กินได้พี่น้อง กินอ่อนๆ พี่น้อง ยอดอ่อนๆ เอาไปลวกกินนำปอกนำป่นก็แซ่บพี่น้อง ดอกเขาจะสีม่วงๆ งามๆ ดอกพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮากิน เฮากินช่วงที่เขากำลังขึ้นใหม่อะจ้ะ เขาจะอ่อนพี่น้อง ดอกเขางามๆ พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ สีม่วงๆ นี่พี่น้อง กินได้อยู่เด้อจ้าตัวนี้ สำหรับชื่อนี่แอนบ่มั่นใจ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีแอนสิถ่ายลงอีกคลิปอีกเทื่อหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นผักใบตำแยพี่น้อง ใบตำแยสามารถเอาแบบไปคั้นส้มได้คือกันพี่น้อง แต่ว่าหนามมันนี่แบบ ถ้าถืกแล้วแบบคันยิบๆๆ เลยพี่น้อง คัน บางคนก็ถึงอาการแพ้แบบรุนแรงได้เลยจ้ะ แล้วข้อควรระวังเด้อจ้ะเด้อ ตำแยฝรั่งนี่ แอนก็จะกลับเข้าบ้านแล้วพี่น้อง เดินชมบอกชมวิว ไปรับเอาเป็นอากาศไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็แอนก็สิมาต้มใส่น้ำร้อน แช่ใส่อันน้ำร้อนไว้จักคราวพี่น้อง แล้วแอนก็สิมากิน หลังจากที่แอนกินแล้วเนาะจ้าเนาะ ตื่นขึ้นมาแอนก็รู้สึกว่าแอนหลับสนิทพี่น้อง หนึ่งเลยก็คือแอนหลับ รู้สึกว่าแอนหลับเต็มอิ่มพี่น้อง ตื่นขึ้นมาแล้วมันบ่เมื่อย แล้วก็บ่ตื่นเข้ามาเข้าห้องน้ำกลางทาง กลางคืนจั่งซี้แหม เพราะว่าแอนก็รู้เนาะอาการ แต่ว่ามันก็บ่แม่นว่ายาวิเศษเด้พี่น้อง แต่ว่าแอนก็อยากแนะนำจั่งซี้แหมจ้า ว่าอันสมุนไพรอะ พืช ไอ้วัชพืชหรือต้นพืชจั่งซี้ เขาก็มีประโยชน์พี่น้อง เฮาก็กินซ่อยบำรุงร่างกายไป ก็ดีกว่าแบบเฮาไปกินแบบยาที่เป็นแบบไอ้ที่เขาเฮ็ดมากกว่า บางเทื่อเฮาก็กินแบบพวกสมุนไพรจั่งซี้ซ่อยไปนำพี่น้องเนี่ย ประโยชน์พี่น้องอ่านเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ สำหรับนี่เป็นประโยชน์ของส่วนดอกเด้อพี่น้องเด้อ ใบก็เป็นมีประโยชน์อีกแบบหนึ่ง รากของต้นหญ้าฟันสิงโตก็จะมีประโยชน์อีกไปแบบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าประโยชน์ของเขาแต่ละอย่างเนี่ยมันบ่คือกันพี่น้อง ถามว่าอันมันกินแล้วตื่นขึ้นมาก็รู้สึกดีพี่น้อง รู้สึกสดชื่นนี่พี่น้อง ขึ้นบ้านพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ไข่แหมพี่น้อง แอนก็มาดัดแปลงเฮ็ดเป็นพะโล้ มื้อเช้าเนี่ยก็กินกับข้าวไปแล้วพี่น้อง ใส่บักพริกใส่อิหยังไปลงไปแล้ว น้ำส้มไปแล้ว ตกแลงมา พี่น้อง ข้อยเห็นไข่แล้วข้อยกิน มันกินยากอีหลีเด้พี่น้อง ไข่แบบสามมื้อติดกันแล้วแหมจ้า ไข่เหลือจากไอ้วันอันอีสเตอร์นั่นล่ะพี่น้อง เทศกาลกินไข่นั่นล่ะจ้า เอ้ย แต่รอบนี้ก็คือบ่ได้ตักกินไข่เลยพี่น้อง แต่ก็เสียดาย แต่มันกินบ่ได้แล้วแหมพี่น้อง มันแบบ โอ้ย มันคักอีหลีพี่น้อง มันเต็มเหนี่ยวเลยแหม สำหรับแบบว่าไข่จั่งซี้แหม รู้สึกว่าอิ่มคักอีหลีจั่งซี้แหมจ้ะ แต่ก็ยังเหลือพี่น้อง แต่ก็ต้องกินให้หมด พยายามกินให้หมดอะจ้ะ ก็สิพยายามกินตอนหิวคักจั่งซี้นะ ก็สิกินได้จั่งซี้นะพี่น้อง แซ่บ ปรุงไปตามที่เฮามักล่ะพี่น้อง เนี่ย ผักเหมือนเดิมจ้า ผักกวางตุ้ง ผักกาดห่อพี่น้อง เขากำลังสิแตกออกมาให้เป็นดอกจั่งซี้แหม แอนก็ไปเด็ดมาพอใส่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่มีผักอิหยังแบบหลายอะพี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างกำลังเพาะ กำลังงอก กำลังต้นน้อยๆหนึ่งพี่น้อง รอเวลาแค่นั้นล่ะจ้า ต่อไปก็สิ โอ้ย บ่อึดผักกินแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่จ้า เนื้อไอ้หมูกับอันหมูสามชั้นนี่ล่ะ แอนก็เอามาตุ๋น เอามาเคี่ยวใส่กันแหมพี่น้อง แซ่บเติบอยู่จ้า ไข่แฟนบอกว่าเธอรับผิดชอบไปเลยเด้อ ฉันกินบ่ไหวแล้วว่าซั่น ก็เลยว่า บ่ บ่ได้เด้ เจ้าต้องกิน ข่อยสักซอย ข่อยจักสองสามหน่วยแหน่ จั่งซี้น่ะ ลูกนี่ก็บ่แตะแล้วพี่น้อง ลูกก็บอก โอ้ย บ่ บ่แล้วแม่ ว่าซั่น แอนก็สิไปคิดหาเมนูพี่น้อง อาจจะเป็นเมนูไข่ลูกเขยอีกก็ได้จั่งซี้นะจ้า เพราะว่ามันเหลือก็เสียดายจั่งซี้แหมพี่น้อง ไข่ก็หลาย ย่าก็เอามาหลายแพ็คเติบจั่งซี้แหมจ้า ก็สิพยายามคิดหาเมนู ไข่ต้ม ไข่ต้มจั่งซี้นะจ้ะ ไข่ต้มเอามาเฮ็ดอิหยังได้แหน่ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แอนฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกๆการติดตามพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า